เราเริ่มจากการบดแครกเกอร์ก่อนนะครับ เพื่อจะทำเป็นฐานของมูสเค้กของเรานะ ผมก็นำแครกเกอร์ใส่ในถุงซิปเลย จากนั้นนะครับก็ทำการบดให้ละเอียดเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะผสมแครกเกอร์กับเนยละลายนะครับ ก็เทเนยละลายเข้าไปที่แครกเกอร์เลย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ไปกดใส่พิมพ์เลยนะครับ ใส่แครกเกอร์เข้าไปที่ถ้วยฟอยล์นะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้ rolling pin นะครับ เกลี่ยให้เสมอกันนะครับ แล้วก็ กดกดกดเพื่อจะให้เรียบเสมอกันนะครับ แล้วก็ให้มีความแน่น พอเรียบแล้วเดี๋ยวเรานำไปแช่แข็งนะครับ เราจะทำการบูมเจลาตินก่อนนะครับ ผสมเจลาตินลงไปในน้ำนะครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้ 15 นาทีครับ เดี๋ยวเราจะมาทาเนยขาวที่พิมพ์นะครับ บริเวณที่นี่นะฮะ ที่มันจะเป็นหยักๆแบบนี้นะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่ ตัวมูสเราเนี่ยจะถอดออกมายากนะ ทาบางๆพอครับ ไม่ต้องทาหนา สองด้านนะครับ เรามาเริ่มผสมส่วนผสมของมูสกันก่อนนะครับ ผมก็จะใส่ไข่แดงลงไปนะครับ ใส่กลิ่นวานิลานะครับ นิดนึงให้มีกลิ่นวานิลาอ่อนๆนะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะครับ คนไข่แดงกับน้ำตาลทรายให้เข้ากันก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำตาลทรายนะครับกับไข่เข้ากันดีนะครับ ผมก็ใส่นมสดจืดลงไปเลยครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะ จากนั้นนะครับผมก็ใส่ผงทุเรียนลงไปเลยนะครับ ตามด้วยแป้งข้าวโพด คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำไปตั้งบนเตาเลยนะครับ เราก็จะกวนจนกว่าส่วนผสมจะมีความข้นหนืดนะครับ เราก็จะใช้ไฟอ่อนนะในการกวน ตอนนี้นะครับในส่วนผสมแป้งสุกแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีความข้นหนืดนะครับ ผมก็ปิดไฟเลยครับ ยกลงเลยครับ ใส่เจลาตินลงไปนะครับ ที่เราบูมไว้นะ จากนั้นคนให้เข้ากันเลยครับ ตอนนี้ส่วนผสมเจลาตินเข้ากับเนื้อของมูสเรานะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปตีวิปปิ้งครีมกันนะครับ นำส่วนผสมแรกนะครับนำมาผสมเลยครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ ผสมเข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งนะส่วนหนึ่งนะครับสำหรับใส่เป็นไส้ของทุเรียนตรงกลางนะครับ ไม่เยอะนะครับ นิดเดียว เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะผสมสีนะครับ ใช้เป็นสีเหลืองเลมอน ตัวนี้จะเป็นสีเจลนะครับ ใช้วิธีการกะกะเอานะครับ เอาสีให้ใกล้เคียงกับเนื้อทุเรียนนะ จากนั้นก็คนเลยครับ คนให้เข้ากันเลย สีออกมาแล้วสวยมาก ตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์เลยนะ จากนั้นเราก็เทใส่พิมพ์เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเทสีขาวนะครับ ลงตรงกลางแบบนี้นะ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เทตรงด้านข้างให้เต็มนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ นำไปแช่แข็งเลยครับ เดี๋ยวเรานำฐานแครกเกอร์ออกนะครับ เราใช้ถ้วยฟอยล์เป็นพิมพ์ของเรานั่นเองนะครับ นะ เราก็ค่อยๆเทนะ อันนี้ระวังนิดนึงนะครับ นี่เราจะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆวางนะ จะเป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำมูสเค้กทุเรียนนะครับ มาวางไว้บนนี้นะครับ เดี๋ยวเราอันนี้รอไว้ก่อนนะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมูสเค้กทุเรียนที่เราแช่แข็งไว้เพื่อจะให้เซ็ตตัวนะ เดี๋ยวเราจะทำการแกะออกจากพิมพ์เลยนะครับ อันนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เวลาแกะ ค่อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่ เราก็จะได้เป็นทุเรียนนะครับแบบนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปวางไว้บนแครกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตีวิปปิ้งครีมนะครับ เพื่อจะตกแต่งตัวมูสเค้กของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมูสเค้กทุเรียนของเรานะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ คือหน้าตาสวยงามมากๆอ่ะแล้วมีความเป็นทุเรียนมากๆเลยนะครับ สำหรับมูสเค้กทุเรียนสูตรนี้นะครับ วัตถุดิบสำคัญและเป็นวัตถุดิบหลักที่เราใช้นะครับ ก็คือตัวนี้เลย ผมใช้นี่ครับเดบิกวิปปิ้งครีมแดรี่แท้นะครับ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจากยุโรปนะ หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไป หรือว่าช่องทางออนไลน์ก็จะเป็นเดบิกไทยแลนด์นะครับ ต้องบอกว่าคุณสมบัติของการทำมูสเค้กนะครับ คือตัววิปปิ้งครีมเนี่ยจะต้องอยู่ตัว ซึ่งเดบิกตัวนี้นะครับ ทำแล้วเนี่ยอยู่ตัวดีมากเลยทำให้รูปร่างสวยงามนะครับ แล้วก็ทำให้ดึงดูดลูกค้าด้วย ลูกค้าเห็นเนี่ยก็มีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หอม เนื้อเนียน นุ่ม มันอร่อยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยเราจะได้กลิ่นนม แบบกลิ่นนมแท้ๆหอมมากๆนะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ สังเกตว่าแพคเกจจิ้งนะครับบรรจุภัณฑ์ ออกแบบใหม่นะครับ คือช่วยลดเวลาในการทำงาน เราจะเจอปัญหาว่าเวลาที่เราใช้วิปปิ้งครีมแบบกล่องกระดาษเดิมๆนะครับ เวลาเราฉีกเนี่ยจะฉีกค่อนข้างยากถูกไหมบางทีที่คนไม่ชำนาญเนี่ยฉีกใช้เวลานานมาก แต่ว่าตัวนี้นะครับแค่บิดฝา ก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ สะดวกสบายและรวดเร็วด้วย เดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันดีกว่านะครับว่ามูสเค้กทุเรียนสูตรนี้ต้นทุนเท่าไหร่ เราจะขายเท่าไหร่ดีครับ หลังจากที่ดูวิธีการทำมูสเค้กทุเรียนของเราไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันหน่อยนะครับ ก็วัตถุดิบที่ใช้นะครับก็จะมีตามในคลิปที่ผมได้แชร์ไว้ให้แล้วนะครับ เราจะมีแพคเกจจิ้งซึ่งผมจะใช้กล่องเหลี่ยมรหัส E67 นะครับ แล้วก็วัตถุดิบสำคัญเลยนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือเดบิกวิปปิ้งครีมแดรี่แท้นะครับ ตัวนี้นี่ต้องบอกว่าได้ความเนียนหอมนุ่มนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับอยู่ตัวด้วยนะครับ ตีเป็นครีมเนี่ยขึ้นง่ายนะครับ แล้วก็อยู่ตัวได้นานด้วยนะ หลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับ วัตถุดิบทุกตัวเนี่ยผมจะใส่ค่ายิวไปให้ด้วยนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ผมมีค่าเผื่ออื่นให้ 20% ค่าเผื่ออื่นจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น 20% ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้นะครับทำได้ประมาณ 2 ชุดนะครับ ต้นทุนต่อชุดอยู่ที่ 45 บาท 56 สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 91 บาท 11 สตางค์ ถ้าเราอยู่ในร้านเบเกอรี่นะครับ ขายได้นะชุดละ 95 บาท ก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 49 บาท 44 สตางค์สำหรับเมนูนี้นะครับ เป็นเมนูที่ผมใส่ไอเดียเข้าไปนะครับสำหรับมูสเค้กทุเรียนทำรูปร่างหน้าตาให้เหมือนเป็นทุเรียนนะครับ สะดุดตาตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นแล้วนะครับ แล้วเมื่อได้ชิมดูแล้วเนี่ยรสสัมผัสนุ่มละมุนลิ้นมากๆ แล้วก็หอมนมมากๆด้วย ลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับ